สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้อาจารย์มอร์แกนสอนหุ้นก็มาสอนอีกแล้วนะครับ วันนี้นอกจากจะสอนหุ้นมาสอน TFEX กันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับท่านที่เล่น TFEX เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งหุ้นตอนขาขึ้นและก็ขาลงนะครับทายถูกก็ได้กำไรไปทายผิดก็ขาดทุน เช่นทายว่าขึ้น ได้กำไรถ้าคุณทายถูกนะ ถ้าทายว่าขึ้นแล้วไปทายลงขาดทุน <laughs> ฉะนั้น ในการเล่น TFEX เรามีโอกาสได้ทั้งขึ้นและลง และมีโอกาสเสียทั้งขึ้นและลงอยู่ที่ว่าเราจะทายถูกหรือไม่ คราวนี้ผมจะมาแนะนำดูว่าการเล่น TFEX นั้น เราจะเริ่มต้นการวิเคราะห์อย่างไร อันนี้ไม่ใช่พื้นฐานของคนเพิ่งเริ่มเล่นนะครับหมายความว่าคนที่กำลังจะซื้อขายแล้วนะครับ เราจะทำยังไงดี มาดูเบื้องต้นก่อน อันดับแรกนะครับ ให้เลือกที่ แนวโน้มก่อน แนวโน้มเอาดูในกราฟนี่นะครับ แนวโน้มก็คือเทรนด์นั่นเองนะครับ แนวโน้มตอนนี้เป็นไงครับ นี่ฮะ จากนี้ไปก็คือ แนวโน้มขาขึ้น นะครับ ขาขึ้นก็คือเอียงขึ้นนั่นเองนะครับ เอียงขึ้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะดู ได้กราฟใหญ่กราฟย่อยนะครับ วิธีการเริ่มต้น เช่นให้เลือกเนี่ยฮะ time frame เช่นผมต้องการเล่น time frame อะไร time frame เลือกตรงนี้นะครับ เช่นผมกำลังจะเล่นกราฟ รายเดือนนะครับ1นะครับ เลือกกราฟมาก่อนว่า time frame ไหน เช่นรายเดือน นะครับ นี่คือ 1 แท่งต่อ 1 เดือน นะแท่งนี้ 1 เดือน แท่งนี้ 1 เดือน เดือนที่แล้วเล่นเยอะ เดือนนี้ ถ้าจะไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่า แท่งแคบๆ คราวนี้ อาจจะเล่นรายสัปดาห์ก็ได้นะครับ นี่คือ 1 แท่งต่อ 1 สัปดาห์ ฉะนั้น ท่านต้องเลือกก่อนว่าท่านถนัด แนวไหนนะครับ หรือรายวันนะครับ บางท่านก็เลือกรายวัน รายวันก็ยังมอง เป็นยังไงครับ ยังขึ้นอยู่นะครับ ภาพรวมตรงนี้ หรือย่อยไปกว่านั้น บางท่านเล่นแนวโน้มรายละ 30 นาที ก็เป็นอย่างนี้ 1 แท่งต่อ1ต่อ 30 นาที เห็นไหมครับ คราวนี้มาดูว่า เราชอบแบบไหนล่ะ งั้นถ้าผมชอบเป็นรายวัน ผมก็ดูแนวโน้มเป็นรายวันครับ ก็คือ 1 วันเนี่ย 1 แท่ง เมื่อเราได้แนวโน้มมาแล้วนะครับ ได้ time frame แล้ว เรามาดูแนวโน้มเป็นยังไง แนวโน้มวันนี้ เราวางเทรนด์ครับ ยังมองว่าเอียงขึ้นอยู่นะครับเมื่อเอียงขึ้นอยู่เนี่ยก็ยังมองให้เป็นขาขึ้น คราวนี้เราก็หาวิธีครับวางเทรนด์เช่นผมวางแบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือเมื่อกี้วางแบบนี้ ก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะครับถ้าเล่นกราฟ day เรามองอย่างนี้ก็คือยังมองเป็นแนวรับ นะฮะนี่คือแนวรับ ก็มองขึ้นไปขายตรงไหนล่ะ นะครับเช่น เราก็ทำกรอบขึ้นมานะครับสมมุติแล้วกันนะฮะ สมมุติ ผมใช้เส้นขาวเป็นแนวต้าน มองไกลๆไปนี่เลย นะครับ ก็ขึ้นไปที่ สีเขียวด้านบน นะครับ นี่คือ กรอบ แบบนี้ถ้าให้ใหญ่กว่านี้ก็ต้องตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ก็จะเล่นใหญ่หน่อย ราคาก็ดูที่ตรงนี้ครับนี่925ไม่รู้เมื่อไหร่นะจะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่เรามองเทรนด์แบบนี้เมื่อเราได้เทรนด์แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็หาแนวรับแนวต้าน แนวรับก็คือสีขาว แนวต้านคือสีเขียวนั่นแปลว่าถ้าหากหุ้นลงมาที่สีขาวเราจะรับซื้อและหุ้นขึ้นไปที่สีเขียวเราจะขายทำกำไร ฟังดูไม่ยากใช่ไหมครับเพราะว่าเราวางเทรนด์แบบนี้แต่มันจะลงมาถึงขาวหรือไม่เนี่ยเราไม่ทราบ ถ้าเราอดใจรอต้องรอแต่ถ้าอดใจไม่ได้ก็ต้องซื้อเลยนะครับจำเป็น <laughs> ทีนี้เรามาดูกันว่า ถ้าคนที่เล่น time frame อื่นนะครับจาก1วันก็แบ่งครึ่งวันเป็น240นาที240นาทีวันนี้เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ดูแนวโน้มเป็นไงครับดูแนวโน้มก่อนอันดับแรกยังมองเอียงขึ้นไปอยู่นะครับก็ดูง่ายๆเนี่ยฮะมันเอียงขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับ เราก็อาจจะวางเทรนด์ ขึ้นมา แบบนี้ นะฮะ นี่ครับ แล้วก็สร้างกรอบมันขึ้นมา เราต้องการใหญ่ไหมถ้าใหญ่ก็ต้องข้างบนเลย ก็คล้ายกับ day นะครับถ้าให้มีเป้าหมายย่อยลงมาอีกก็อาจจะแถวนี้ก็ได้นะครับที่มีเส้นไปสัมผัสกับหัว A เยอะๆนาน โอเคผมเปลี่ยนสีให้ ครับ นี่คือกราฟ240นาทีก็คือครึ่งวันฉะนั้นครึ่งวันนี้เรามองว่า มีโอกาส ถ้าไปถึงเส้นเขียวเราต้องขาย ขายทำกำไรถ้าหากเรามี L นะครับถ้าเราจะมี S ก็ short ที่ตรงนั้น นี่คือการวางเทรนด์ เห็นไหมครับเราก็จะเลือกเทรนด์ขึ้นมาแล้วก็มองแนวโน้มมันไป ถ้าหากว่าท่านเล่นกราฟย่อยๆลงไปอีกเช่น120นาทีก็ทำเช่นเดียวกันครับ คราวนี้เมื่อเห็นแนวโน้มแล้วว่ายังเอียงขึ้นเราจะเล่นสั้นหรือยาวล่ะถ้าสั้นๆต้องดูให้ใกล้เข้ามาครับ ถ้าดูใกล้ๆเข้ามา ดูแค่นี้ก็พอ นี่ครับ แค่นี้ก็พอ วางเทรนจาก A สูงมาที่ A ต่ำนะครับเส้นขาวนี้ก็จะได้เป็นแนวต้าน แค่นี้ ถ้าหุ้นขึ้นไปชนสีขาวเราจะขายถ้าหากว่าเรามีหุ้นอยู่แต่ถ้ายังไม่มีเราจะ short ตรงสีขาวและถ้าหุ้นผ่านสีขาวขึ้นไปเรายอมแพ้ครับก็คือ cut loss ไปเลย นี่คือการวางเทรนระยะสั้น120นาที และถ้าหากแนวรับล่ะครับแนวรับก็เป็นอย่างนี้ครับ ผมวางเทรนให้ดู ถ้าหุ้นลงมาถึงสีเขียวเราจะรับซื้อ L หลุดเราก็จะเลิก เห็นไหมครับก็จะมีกรอบของมันเป็นลักษณะรูปแบบอย่างนี้ เมื่อเราวางเทรนอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแผนได้เลยว่าจบแค่นี้นะ ผิดพลาดจากนี้เราจะไม่ใช้ใจเด็ดขาดเช่นหุ้นผ่านสีขาวขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวมันต้องลงมาแน่นอนเลยเดี๋ยวมันไม่น่าจะผ่านไป อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดเด็ดขาดครับ ผมให้ใช้ระบบ 100% คือหมายความว่าต้องไม่มีใจเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับแต่เรื่องจิตวิทยานะอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะสอนในครั้งต่อไป แต่ถ้าหุ้นชนเส้นสีขาวถ้าคุณมีหุ้นอยู่ต้องขายกติกาคือต้องขายทำกำไรไว้ก่อนครับ แล้วถ้าไม่ขายล่ะ บางทีเราจะขาดทุนถ้ามันย่อลงมา หรือบางครั้งมันผ่านไปเราอยากจะเล่นเราก็ตามไปครับตามไปแต่ถ้ามันหลุดลงมาสีขาวเราต้องเลิกเหมือนกัน ในทำนองเดียวกันหุ้นเปิดลงมาถึงเส้นเขียวถ้าจะ ตามแผนต้องซื้อก็ต้องซื้อครับไม่มีคำว่ายืดเยื้อไม่มีคำว่ายื้อไม่มีคำว่าลังเลไม่มีทำได้ไหมครับถ้าทำได้อย่างนี้รับรองว่า ท่านขาดทุนก็มีจำกัด แต่กำไรท่านก็จะมีเหมือนกันตามแผนที่วางไว้เช่นผมซื้อ short ที่887ก็คือสีขาวแล้วมันย่อลงมาถึงสีเขียวก็คือ879เนี่ย ผมก็ขาย ผมต้องทำตามนี้ถึงมันจะลงมาอีกผมก็ไม่ต้องสนใจแต่ถ้าจะเล่นต่อนะครับก็ต้องใช้เส้นสีเขียวเป็นจุด cut loss นั่นเองนะครับนี่คือรูปแบบของการ ซื้อขายตามหลัก trend line ของระบบ MTS Morgan Trading System นะครับ ผมอยากให้ลองไปทดสอบดูว่าได้กำไรไหมเราเหมาะกับมันไหมและที่สำคัญ เรามีความสุขหรือเปล่า นะครับลองไปฝึกฝนกันดูนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย